โอเคนะครับก็กล่าวสวัสดีท่านกันด้วยนะครับ ท่านนะครับ ท่านกำลังรับชมCokeKung TV นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Minecraft นะครับแพ็ก เกจแพ็กเกจเหรอวะ ช่างมันเถอะครับแพ็กเกจ อินโทรหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แอคอินทันว่า น่าจะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ แล้วก็เวอร์ชันเดี๋ยวผมอยู่เวอร์ชันเอ้ยมาอยู่ Minecraft กับเวอร์ชัน เวอร์ชันอะไรจะบังทำไมเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ ที่ก่อนนี้ก็สร้างห้องใหม่ เริ่ม เอาชีวิตรอดด่านนี้แหละหมด normal ไม่เปิดเลยเลย แล้วก็ อะไรนะ texture pack เอาอะไรดี ผมเป็นคนชอบ texture pack แบบ แบบนี้ครับ สวย สวยมากๆ หมายถึงผู้หญิงนะสวย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว แหม พูดเล่นนิดหน่อยนะครับ อย่าคิดไปไกลกันนะครับ ผมมีแล้ว นะฮะ อืม มองผู้หญิงสวยก็หมายถึงปาเกมเมอร์แล้วแหละนะครับ เอ้ย ช่างกล้าพูดก็มันเป็นความจริงไหมฮะ อะโถเอ้ย อืม ชุบโดดเสร็จแล้วมา เอาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ สงสัยผมเล่นไว้ก็ลืม ปรับให้เป็นเหมือนเดิม อึ๊บ ไป อยู่ที่ป่าครับ ป่า น่าจะเป็นป่า ป่าอะไรไม่รู้แต่ไม้นี้ไม่สวย อืม แต่ก็ต้องตัดมานะครับ เพื่อเอาของของไม้แล้วก็สร้างบ้าน เฮ้ยมีโกโก้ด้วยวะ โกโก้ เก็บมา อ่านว่า โคโค่ โทรไปด้วยแล้วกัน อืม ที่ตัดมาเสร็จแล้วก็มาคราฟ คราฟหมดเลยแล้วกันนะครับ เอามาหนึ่งโต๊ะ อันนี้คราฟไปสักสอง สามเลยแล้วกัน ขี้เกียจคราฟอีก คราฟแล้วคราฟอีก นี่ ปึ๊บวางกล่องไปแล้วก็คราฟ ดาบ pickaxe แล้วก็ wood axe ป่ะ wood axe แล้วก็ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาหินก่อนเลย เอ้าดำข้าวสองอันเหรอ อืม ขอแพ็กกันด้วยครับ มึนนิดหน่อย เอ้ยสุดยอดเลย แต่มึนได้มึนดีเลยขนาดนั้นหาหินก่อนเลย แล้วตอนนี้เราต้องออกจากป่านี้ ป่านี้ไม่สวย ไม่น่าที่ทำเลสร้างบ้านแทบไม่มีอ่ะ นี่อันนี้อะไรนะหน้าทางน่าจะเป็นพวกแตงโมป่ะ เอ้ย ใครเอามาวางไว้วะ สุดยอดเลยอ่ะ ขอบคุณครับ อันนี้มีคนบอกว่าใช้ดาบตีแล้วมันจะเร็วนะ จริงด้วยวะ แต่มันจะได้น้อยอ่ะ ได้ทีละสี่จริงป่ะ มาดูกัน เออ อันนึงได้สี่อันน่ะ เรา pickaxe อะ อันนึงได้ หกอันนะ โห สุดยอด อันนี้ถือว่าเยอะ โอ้โห อันนี้ อันนึงได้สามอัน อันเนี้ย ปับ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  อันนึงได้ หกอัน อันนี้ได้เยอะกว่า เอาอันนี้แล้วกันขุด เอ้ย ทำไมมันได้สามวะ เฮ้ย อันนี้ได้หก เออเออเออหาพี่หาพี่ โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้เท้าพลิกนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ไปโรงเรียนได้ปะวะเนี่ย โอ้เจ็บหายฮะ เมื่อกี้เอาเท้าพันกันนะ เฮ้ย เอานิ้วดิ เอานิ้วพันกันแล้วเกิดอาการ เหมือน เหมือนแบบ มีคนกดเท้าลงไปอ่ะ เออ แต่ไม่ใช่อ่ะ มัน อะ อะไรวะ มันแบบเหมือนนิ้วคากันอ่ะ เออ นิ้วคากัน แล้วเราออกไม่ได้อ่ะ โอ้โห เจ็บจริง ไม่ได้เจ็บธรรมดา ปวด มันไม่ เออ ปวดถูกแล้ว แต่ ความรู้สึกที่โดนไปเนี่ย รู้สึกว่า โอ้ย เท้าจะหายปะวะ โอ้ย ปวดขนาดนี้ คุณอาจจะคิดเหมือนผมก็ได้นะฮะ สุดยอดแหละ เท้าพลิกไอ้ห่า ขุดหินมา นี่ใช่หินหรือเปล่าไม่รู้ เทคเจอร์แพ็กมันทำให้งง น่าจะใช่แล้วมั้ง cobblestone แม่งขาวอือเลย สีดำไม่ใช่เหรอ หรือว่านี้เป็นหินขาว ใช่ cobblestone เปล่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่ ว่าแล้ว นี่ cobblestone นี่ cobblestone นะ เออ โอ้โห เนี่ยขุด โอ้โห ไปเจอถ่านวะ ขุดดิ รออะไรล่ะ ขุดอย่างดี คุณนึกว่า cobblestone อืม ผมก็เตรียมน้ำมาเลยนะครับ เผื่อ คอแห้ง เออ ก็เตรียมน้ำมาด้วย สารบัญเตียลงเตียเรา ช่วย กดไปแล้วก็ Minecraft เอาชีวิตรอดในคืนแรก นะ part ที่หนึ่งเอาเถอะเนี่ยผมจะตั้งชื่อคลิปไปอย่างนี้นะครับ ทานล่ะผมก็ทาน ตามอัดถวยหน่อยนะครับแม่ง เดี๋ยวนี้ติดเกม ยอมรับครับว่าติด แล้วคนอื่นนะเคยยอมรับมั้งไหมครับ เออแต่ก็มีคนอยู่นะเขาบอกว่า เออเล่นนิดหน่อยเอออันนี้ จริงหรือเปล่าครับ หรือมันใช่ความจริงหรือเปล่า อยากรู้แค่นี้อ่ะมันใช่ความจริงหรือเปล่า เออผมใส่แว่นเลนว่ะ เพราะผมเริ่มดูไม่ชัดแล้วฮะ แต่ตอนหนังสือโคตรชัดโอ้โห โคตรแตกต่าง ความจริงนะที่ผมมองตัวหนังสือชัดไหม ตอนเกมโอ้โหไม่ชัดแบบต้องใส่แว่นละ คอนแทคเลนส์เอ้ยไม่ใช่นะนั่นมันสำหรับผู้หญิง โอ้ชิบะเลย ผู้ชายจะใส่คอนแทคเลนส์ค่ะมันก็ใส่ได้นะ แต่มันใส่ยาก มากนะใส่ได้ใส่ได้ไม่รู้ เพราะไม่เคยใส่ อันนะอาจจะไม่รู้นิดหน่อย สร้างบ้านในนี้แม่งเลยเนี่ย เออพัง เอาผมจะมองประตูไว้ตรงนี้นะ จะมองประตูไว้ตรงนี้ขอดินมาก่อน ดินดินดินเอามาประกอบบ้านอะ เป๊ะ เออ ดีนะที่สร้างถูก แล้วก็วางกล่องครับอาจจะจะเริ่มตัวอื่นอยู่ตรงนี้นะ เอาสัก ตรงนี้แล้วกัน ช่วย จะขุด แล้วก็ขวาน แค่นี้ก่อน ผมก็ต้องขุดโอ้ยแทนที่จะสร้างขุดมาก่อน แต่ยังมีไม้โง่อีก อีจะโง่ไปเลยเนี่ย ดาบไปเลยกัน ตรงนี้ก็คราฟที่ คราฟอะไรไม่พอไหม เตา เตาผิงไม่ใช่เตาเผา แต่เตาเผามันอันไหนอะที่เชื่อมันทำให้ผมงงอะที่จะแพ็กนะ อันนี้อะไรเนี่ยที่จับโปเกมอนหรือเปล่า อี หัวร้อน นี่เป็นอ๋อนี่ครับโอ้ ผมเห็นเป็นไมโครเวฟไงนึกว่าไม่ใช่เตาเผา นี่ครับเตาเผาไมโครเวฟไปหา เผาไป ให้สักสาม อืมเดี๋ยวเราตัดไม้นะเพื่อเอา มาทำเพลิงกัน เดี๋ยวมันมืด มันมืดเราไม่มีอะไรทำ แต่เราเราก็ต้องหาแกะด้วย เอาไว้นอนเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งแล้วกันนะใช้คำสั่งเสร็จ มาครับไม่มีอะไรหรอกเมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไร ผมจะใช้คำสั่งแบบตายแล้วเกิดตรงเนี้ยเออ เฮ้ยโอ้โหตัวตัวอะไร ไอ้ไก่ มังอาจ อือฆ่าไป อ่ะเอาขังพิงพิงเอาอีกตัว ไปหิวครับกินไปทางชีวิตไป เออรู้สึกมันจะมีอะไรพังๆมาด้วยนะตรงนี้ เมื่อกี้เห็นไม่ใช่เหรอ เห็นตาฝาด ฆ่าไก่ก่อนเอา เอาหนังมากินไม่ใช่เอาหนังนี่เอาเนื้อไก่มากินอะ ฟันทีนี่เป็นน่องเลยอะงงอะ เคยเห็นไหมครับฟันทีแล้วได้เป็นน่อง หงตึกเลยอะ ช่วยประมาณประชงช่วย ปลาสลิดไม่ใช่แล้ว ไฟแล้วสดชื่นนะ เออเป็นได้สดชื่น เป็นเลยครับว่าสดชื่นวะ แม่ ครับตัวมันหนึ่ง เออไมค์ครับก็เกือบเหมือนของไมค์ครับของในคอมเราเคยไหม นะครับก็ในคอมจะมีการแลกของ เอ็น พี ซี ได้ด้วยแต่นี่ยังน่าจะ เวอร์ชันต่อไปน่าจะมีแลกของ เอ็น พี ซี ได้นะมั้ง เอ๊ะอันนี้มันวางไม่ได้วะ เดี๋ยวขุดดินออกมาใหม่แล้วขุดอันนี้ไป เอ้ยโยนขวานทิ้งแม่ง เฮ้ยมันวางไม่ได้ เออเออจะวางได้ไอ้โถ มืดแล้วเหรอ เดี๋ยวไม่ได้ไป โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งว่า อืมกดนี้เลย ใช้คำสั่งนะครับ ถ้าใครอยากใช้คำสั่งตามผมก็ ทักมาหาผมได้ครับผมบอกทุก อันเลย พิมพ์ไปนะครับว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยว พิมพ์ตามผมนะครับ set spawn S P A S P A W N โอเค set spawn เดี๋ยวผมตายดูไหมฮะ แต่โหมืดว่ะ เดี๋ยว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  เอ้ยจะพบกัน part ที่สองนะครับ ไม่เลยเวลาขอโทษขออภัยฮะพบกัน part ที่สองนะครับ